อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่า รักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม วันนี้ไม่รู้จะดูอะไรก่อนนะ มีทั้งแข่งมีทั้ง war นะ วันนี้ขอดู war แล้วกันนะผมคู่นี้ก็ มันสนุกอยู่แล้วอะครับ Baby What's Up นะครับผมเจอกับ One More Time นะครับผมก็ สูสีคู่นี้สูสีดูดีครับผมก็ จะเป็น มันมีตัวแข่งที่ไม่ค่อยได้ลงใน PSY นี่เขาก็แข่งเป็นซูโม่นะเขาจะมาลงก่อนมี เดี๋ยวเขาวอลเสร็จเขาก็ไปแข่งนั่นเนี่ยมี PSY มี Panda นะครับผมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะ ฝั่งนี้ก็เพิ่งจบมาเป็นไทวันเพิ่งจบมาก็เลยมาลงนะวันมอนะเนี่ย มีเว็บขับนะครับผมเป็นดาบยกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เว็บขับมีมิ่งนะผมมี อามูเหรอ มีอันนี้เท็ดดี้บีมนะผมมีสกายบูนะผมมีดีออนะก็ไม่มีมานานเหมือนคนเลย มีไม่กินมะเขือนะผมไอโซนะผมแหลมสิงนะผมแล้วก็ อะไรอะ อะไรไม่อ่านไม่ออกแล้วก็ไททูนะผมแล้วก็มี ทาโรโทโรนะ ทาโรจูโร่ทาโรจูโร่เดอะแบกนะผมเดอะแบงค์นะผมรักๆนะผมแล้วก็ซารุโทบินะครับผม มาดูฝั่งนี้ครับผมก็มีปิกาจูนะผมลินนี่นะผมฮุนโดนะผมมีเบียร์นะผมมีซูฟี่ทาโร่มีแคร์นะผมมี พิทิติ ลิมินะผมแล้วก็มีคุณ PM นะ มี Queen of Queen Quicksilver แล้วมี JTH มี PXY ขนมถุงแล้วก็แพนด้ามีทาฉีนะผมซอยจนทอแล้วก็ซีเว่นนะผมก็เริ่มแล้วมา พูดเยอะเจ็บคอแล้วจังหวะนี้โอเวอร์โหลดยิงเข้าไปทีนึงแล้วใครได้เหลาได้เหลาไปแล้วโดนคิวทีเดียวหายเขาอามู ยกไป3ยกไป5ที่ยกโคตรสวยจังหวะนี้แล้วบึ้มโอ้โหทาฉียก4ยกเกินไป ในดอกนี้ว่าวเลย ยกวุดเลยผมชมทีเดียววุดเลยแล้วตอนนี้ทีบีครับยกข้างในครับผม1ตัว ข้างบนน้องฮุนโดยกให้เพื่อน แล้วทำไงฮุนโดยกอีกไหมฮุนโดยกไม่โดนเวฟขับยกคืนครับจังหวะนี้ยังไง ข้างล่างก็ยกครับผมแคร์ครับผมยกเดอะแบกครับที่ตายไปแล้ว จังหวะนี้เดอะคิงจะได้ยิงแล้วเดอะคิงโอ้โหแล้วเคลียร์ไปครับผมสกายบู ยิงพิกาจูโดนครับผมแล้วตรงกลางโอ้โหแม่งแบบยกชิบเป่งเลยวะ ยังไงครับจังหวะนี้แล้วขนมถุงยกไทยทูไปแล้วบึ้มลงมา สวยงาม จังหวะนี้เบบี้วัตซับครับผมดักด้านบนครับด้านบนบอกขอโถมหน่อยๆแล้วคุณดูบอกขอเล่นข้างในนะครับยกให้เพื่อนไหมวิบขับยกไหมแล้วจังหวะนี้เข้ามาข้างในนะครับจังหวะนี้ยกครับโอ้โหยกได้ด้วย เอาแล้วครับคุณโดยกตายไหมไม่ตายยกอีกเรียบร้อยครับมะเขือ มายกมานานแล้วจะหายหมดครับเรียบร้อยครับตรงกลางครับเหมือนจะโดนยิงครับข้างบนแตกไปแล้วครับผมเบบี้วอซับบุกหนักจัดๆแล้ววันมอครับไม่ได้บุกเขาเลยนะจังหวะนี้ เอาแล้วครับผมเหมือนจะเกม เป็นของเบบี้จัดๆเลยครับผมตอนนี้ยิงเคลียร์ไปเดอะแบกเดอะคิงนะของเดอะแบก เอาไว้ยังไงครับตอนนี้แล้วยกไปครับที่บีมครับ ตรงกลางครับยกไป2ไม่ตายทั้งตัว เบบี้วอทซับนะครับผมหนักๆครับตรงกลางจะแตกหรือเปล่า แล้วตอนนี้แหลมสิงได้เหลาเสาไปครับแหลมสิงได้เหลาเสาไป แหลมสิง ได้ยิงจ่อๆแล้วจังหวะนี้บุบหูแล้วได้เหลาฟรีด้วย เหลาฟรีครับผมแล้วควีน ควิกซิเวอร์ไม่ใช่ควีนควิกซิเวอร์ เอาแล้วครับเผินวันมอเครื่องติดช้าหรือเปล่า เครื่องติดช้าหรือเปล่าก็จังหวะนี้แล้วอามูได้ยิงและอามูได้ยิงโอ้โหหายโคตรแรง แล้วได้เหลาด้วยเหลาฟรีสปอร์ตวันนี้มีใครมานะครับจังหวะนี้เหมือนจะแตกไหม อุ้ยแล้วแกยังเหลาได้อยู่แล้วแกยังจับทีมได้อีก เฮ้ยแล้วแกจะเกินไปหรือเปล่าอาบูอ่ะไอ้เหี้ย แล้วยิงเข้าไปครับผมเคลียร์ไปครับผมคุณสกายบูแล้วโดนตบใส่หน้าไปดูแพนด้าโปรเยนะแล้วยกไป3นะผมแพ้แล้วไม่ใช่แพทริกไอ้เหี้ยกูจะไปเดอะแบกนะ จังหวะนี้ครับวิ่งเข้ามาครับผมแพนด้าเหลาแพนด้าโดนเหลาแพนด้าเหลา ยกไป3ยกไป4ครับตอนนี้ครับไททูยกตรงกลางครับเพื่อให้มิ่งได้ยิงและไททูคิวครับคิวจังหวะนี้ครับกองทัพปีศาจครับยกไป3ครับโอ้โหไทฉีเล่นดีจัดๆนะ โอเคครับผมดับยกนะผม แล้วตรงกลางข้างล่างว่ายังไงแล้วยิงตรงกลางไปครับดูเบง เอาแล้วครับได้เข้าไปแล้วครับผมได้เข้าไป2ตัวเข้ายังไงทารุโทบิออกอย่าไปไหนมาคุยกันก่อน แล้วผมจะเอาข้างล่างให้แตกเลยครับผมเบบี้วอทซับนะ เหลาก็2ตัวเรียบร้อยครับผมปิกาจูกับ ทายฉีได้เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ปิกาจูที่ใครปิกาจูเอ้าแล้วหลอนคิวจังหวะนี้ยังไงได้คิวไว้เอาได้ยิงด้วยน่ะปึ๊บ เอ้าเขาเคลียร์ยังไงโดนยิงไป360,000ข้างบนมาแล้วได้ยิงครับเจมทีเฮดแล้วยิงเข้าไปแล้วก็จะวิ่งปัก โอ้โหเบบี้วอทซับครับเจาะได้ครับจังหวะนี้ม้วนหน้ามาทีนึงแล้วจังหวะนี้ยิงแน่ๆจังหวะนี้ยิงแน่ๆแล้วบุ๊บแล้วโดนตบใส่หน้าแล้วยิงไม่ถึงครับจังหวะนี้โอ้โหเบบี้วอทซับมาหนักๆครับผม ต้นเกมเหมือนจะได้เปรียบครับผมกลางเกมจะเป็นของใครนะ ฝั่งนี้นะผมทรัพยากรยังดีอยู่นะ เอาดีแล้วเขามี โอ้โห ยังไงแล้วยังไงแล้วสกายบูได้ยิงทีนึงก็เข้าไป120,000แล้วดีออมายังไง แล้วยิงเคลียร์ไปเลยครับผมให้เพื่อนให้ดีออได้ยิงแล้วแบกให้เพื่อนแล้วได้ยิงโอ้โหโคตรแรงอะดีออยิง โอ้โหเอาแล้วครับแล้วเว็บขับมาเว็บขับ W ใส่หน้าแล้วเว็บขับยกไหมยกไหมเว็บขับ W ต่อตอนนี้โอ้โหโคตรแรงกี่ดอกกี่นับไปเหี้ย3หลอดเฮ้ยยี่วันมอแรงเกินไปเปล่าวะ เฮ้ยยี่วันมอโคตรแรงอ่ะแล้ววิ่งมา มิ่งขโมยเสามิ่งขโมยเสาหรือเปล่าเฮ้ยเอาจังหวะนี้ออกได้อย่าบอกว่าออกได้อ่ะ อย่าบอกนะออกได้เหรอเฮ้ย มิ่งโดนดักหน้าแล้วจังหวะนี้ น่าจะออกไม่ได้นะโดนดักหน้าแล้วนะโดนตบแน่ๆยังไงวิ่งวนครับยกให้เพื่อนสวยงามครับผมที่จะบีมโอ้โหมาคอกันในจังหวะคอโคตรดีครับผมรับหน่อยรับหน่อยรับกูหน่อยอะไรอย่างนี้นะ แล้วจับคู่สวยโอ้โห จับคู่อย่างแตกเลยครับผมแหลมสิงห์นะ แล้วจังหวะนี้ครับผมจะเหมือนจะเป็นเบบี้นะผมที่กำลังโดนโถมอย่างหนักเลยนะแล้วเดอะแบกมาแล้วครับเดอะแบกยังไงเดอะแบกจะยกหรือเปล่า ตรงกลางครับเหมือนจะเป็นเบบี้วอซับยกไปครับผมรักรัก รักรักตุ้มไม่ตายครับผม เอาดิ แล้วครับจังหวะนี้เหมือนบันมอไทม์ครับผมตั้งหลักได้แล้วครับ ควิกซิเวอร์ยิงเข้ามาครับผมโดนมะเขือแล้วสกิลไปครับไอสุจับไอสุจับแล้วไม่มีใครมาเคลียร์ ข้างล่างมาสองครับแล้วคิวต้นตบใส่หน้าไปทีนึงแล้วสวยจัดๆแล้วได้ยกแน่ๆและตอนนี้จังหวะนี้ยกแล้วได้เผากลับบ้านหรือเปล่า วิ่งกลับเลยไฮฉี เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แล้วตอนนี้มะเขือยกแคร์ไป โอเคมาดูฝั่งไว้ วันมาทามได้บุกมั้งครับโดนตบใส่หน้าสองที เหี้ยโคตรสูสีเลยว่ะคู่นี้ เอาดี เหี้ยของจริงจัดอะ แล้วจังหวะนี้นะผมก็ เดอะแบกครับโดนยกไปโดยเคลียร์จริงๆ แหลมสิงห์มานาเต็มหลอดนะครับผมข้าวหน้านี่มันจะเต็มหลอดน่าจะยิงไปประมาณเป็นล้านนะถ้าได้ยิงทุกดอกนะ แล้วยกไปครับตอนนี้หลุดหรือเปล่าได้ยิงหรือเปล่ามารับแล้วครับผม แล้วมันเอาเรียบร้อยครับถ้าโดนยิงได้ยิงแน่ๆครับผม และนี่บุ๊เชี่ย700,000นั่นเนาะ โดนนี่ยิงไป700,000ไอ้ที่โคตรแรงนะโดนคืนบ้างครับจุดบักอย่างนี้ เอาดีเอาดีนี่ก็ไม่ยอมเลย3 ต่อเท่ากันแล้วเจนทีได้ยิงแล้วบึบไม่คิดครับแล้วตอนนี้เนนี่เหลาฟรีคนเดียวเอาแล้วเหลาไม่แรงแต่ก็เหลาว่าไม่มีเหลาเฝาแต่ก็จังเหลาว่าเอา ได้ยักกลับบ้านด้วยตอนนี้เอาแล้ว เหมือนจะเป็นฝั่งวันมอไทม์ครับที่กำลังโดนนะครับผมตอนนี้ ได้ยักกลับบ้านไหม เอาแล้ววะเฮ้ย ตอนนี้เขามีเผาสี่เปล่า เผาสี่อันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยไม่แน่นะครับผมก็จะเป็นบีบี้วอทซับที่ชนะหรือเปล่า ถ้ายังไม่แก้เกมกันไม่มีเผาให้เล่นนะ แล้วสกายบูวิ่งไปครับจังหวะนี้โดนยังไง แล้วสกายยังไง แล้วข้างบนเว็บขับยกเท้าลูฟี่ทาโร่ไปเพื่อจะหวังเอาเผานะครับ และยิงเข้าไปแล้วหลบได้หมดแล้วเผาเขามี4ตัวแล้วตอนนี้ยกไปครับไทยมายกไป2ตัวเผาตกสักตัวไหมตกตัวหนึ่ง และเก็บเผาโอ้โหแล้วไทวันเก็บเผาตกยาวๆ เผาตกยาวๆไทวันได้เผาคืนจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยข้างล่างมาครับอาบูยิงแรงนะคนนี้ยิงแรงนะแล้วปุ๊บไป130,000ไม่แรงเท่าไหร่แล้วแหลมสิงห์คุณมาเต็มหลอดแล้วมาเต็มหลอดยังไงโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยแหลมสิงห์เกินไปแม่งยิงทีแม่งหายไปหลอดกว่า ไอ้เหี้ยสามดอกแน่นๆน่ะ โอ้โหแหลมสิงห์ไอ้เหี้ยมะเขือยกสวยครับผมนี่โดนครับ เบบี้ครับจังหวะนี้เบบี้ยังไงแล้วปิกาจูได้ยิงแล้วยิงด้วยเสาตกด้วยได้ยิงสามดอกเน้นๆเหมือนกันไหมสามดอกเน้นๆเหมือนกันไหมจังหวะนี้ แล้วมาข้างล่างสองได้ยิงหมดหรือเปล่ามานาไม่มีตัวเอาแล้วยกไปสามโอ้โห ไอ้เล่นดีเหมือนกัน เอาดีแล้วได้เผาเพื่อนไป ไอ้สู่เล่นท่าอะไรบีบอย <laughs> เอาเผาตกเฮ้ยเอาอะไรก่อนจะเอาอะไรเอ้าชิสกายบูยิงอะไรอะสกายบู จับไม่ได้สกายบูโอ้ยสกายบู เย้ยเบบี้ก็ เหนียวไวอ่ะเผาเขาเยอะนะดูเผาสามอันอะเบบี้เอาแล้วพีทีบีมเล็บยาแล้วถึกด้วย จับไหมพีทีบีม ไปแล้วจังหวะนี้ยังไง เอาเฮียฝั่งนี้หนึ่งหลอดเท่ากันเอายังไงโอ้โหแล้วยิงโรนัลโดได้ยากลับบ้านเฮียไม่มีของขโมยแล้วอ่ะ มีวันมอท้ายมีของเล่นโอ้โห วันมอท้ายมีของเล่นแล้วทุกคนตอนนี้ได้ยากลับบ้านแล้วตอนนี้ข้างล่างได้มานาสองหลอดแน่ๆแล้วได้ยิงแน่ๆสองหลอดเน้นๆแล้วบึ้ม แล้วบึ้ม เรียบร้อยอย่าให้ปล่อยให้ตัวนี้หยุดนะยิงบั๊กแน่นๆนะ เอาแล้วครับผม วันมอไทม์เริ่ม late game แล้วจังหวะนี้ยังไงครับจะแก้เกมยังไงปิกาจูแล้วยิงเคลียร์ไปครับผมสกายบูโดนยิงเคลียร์ไป แล้วข้างล่างถ้าไม่มีใครมากันแล้วยิงแน่ๆแล้วม้วนหน้าหรือเปล่าเอาแล้วตบโหมันเป็นสูตรหรือเปล่าวิ่งติดเพื่อน <laughs> เสียจังหวะเขาอะ ที่จะวิ่งติดนะแล้วมาสองครับผมมาสองสยองขวัญหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้เคลียร์ยกไหมยกให้เพื่อนไหม ยกไหมไม่ยกครับผมไม่มีตัวบุกมาแล้วจังหวะนี้ แล้วฮุนโดยกไปหนึ่งครับผมลาว แล้วบึ้มไม่ตายด้วยฮุนโดยก จังหวะนี้มะเขือไม่เจอมะเขือบอกมาบุกแทนครับผมต้องเกมบุกแล้วครับจังหวะนี้มะเขือจะกันมาบุกแล้วครับเอาแล้วยกผิดครับไม่ได้คุยกันหรือเปล่าจังหวะนี้ บึ้มไปครับจังหวะนี้เผา กลับบ้านเผากลับบ้าน ไปแล้วครับกลับบ้านแล้วครับเผาแล้วโดนไหม แล้วโอ้โหแล้วข้างล่างครับผมมานาสามหลอดแน่ๆคนนี้ แล้วได้ยิงหรือเปล่าเอ้าได้ยิงแน่ๆครับจังหวะนี้สามหลอดเน้นๆ แล้วจุดบั๊กบับ แล้วบับแล้วมาสองอีกทีบุบบุบแล้วยิงทีนึงแตกไหม ไอ้เหี้ย190,000เฮ้ย โอ้ปล่อยข้างล่างหลุดได้ไงวะเนี่ย เอาแล้วทุกคน ผมไม่น่ายกเลยจังหวะนี้ เสียฟรีนะผมเขาไม่มีเวลาแล้วนะ เอาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับผมวันมอไทม์เป็นเกมบุกของวันมอไทม์แล้วครับ แล้ววันมอไทม์ได้บุกครับข้างบนได้เคลียร์ได้หรือเปล่าโรนัลโด แล้วโรนัลโดยิงเคลียร์ไปโรนัลโดได้ยิงเปล่าถ้าได้ยิงจบ ถ้ายิงคือจบ เอาแล้วยกก็ได้งั้นนะเข้าไปงั้นก็ยกดิโอ้โหเรียบร้อยเลยซาซูบิ แล้วบึ้มยกไปทีนึงที่เขาได้ยก แล้วคิงเคลียร์ไปครับผมเรียบร้อยหรือเปล่าจังหวะนี้ลินนี่ตุ๊บโอ้โหแล้ว30,000ตีเหลาตึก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 เรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับผมลินนี่ครับ เลนนี่นะผมทำสกอร์ด้วยสวยงามครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
You there by my side.